สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 23 มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิ่งนี้ขอเสนออะไรยังไงโยเคเรสสนจะเล่นพรีเมียร์ลีกนะ แต่ว่าดันไม่คิดจะไปผีซะอย่างนั้น เมื่องานนี้อาโบราดาสื่อดังของโปรตุเกสรายงานข่าวนะว่าวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนพร้อมจะกลับมาเล่นในอังกฤษกันอีกครั้ง แต่ว่าตัวเลือกที่ต้องการมาร่วมทีมดันไม่ใช่แมนยูเมื่อแข้งวัย 16 ปีรายนี้ระเบิดฟอร์มสุดยอดในระหว่างการค้าแข้งในแดนฝอยทอง จนกลายมาเป็นที่สนใจของหลายทีมดังโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทีมหัวแถวต่างก็อยากจะได้ตัวไปร่วมทีมในครั้งนี้ ซึ่งปีศาจแดงภายใต้การนำของเจ้านายเก่าอย่างโรเบน อาโมริม ต้องการแก้ปัญหาเกมรุกฝืดก็อยากจะได้โยเคเรสมาร่วมทีมเช่นเดียวกัน แต่ว่าด้วยสถานการณ์ของสโมสรที่สอบไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในช่วงซีซั่นหน้าทำให้ดูเป็นรองทีมอื่นค่อนข้างจะพอสมเยอะพอสมควรนะฮะ โดยจากการรายงานของสื่อแดนฝอยทองเปิดเผย บอกว่าโยเคเรสเองก็สนใจที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่มองจุดหมาย 3 ทีมเท่านั้นก็คือลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ทางด้านของแดนลิเวอร์พูลและก็ปืนใหญ่เองก็ดูมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แต่กับทางด้านของเรือใบสีฟ้าที่มีเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เป็นกองหน้าตัวหลักอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้โดดเด่นต่อเนื่องมากมายสักเท่าไหร่นัก โดยขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวระบุนะว่าบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์แมง และก็บาเยิร์นมิวนิกเองนั้นก็สนใจในเวลานี้อยู่เช่นเดียวกันนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร ใครๆก็สนใจแต่ว่าถ้าเกิดว่าแมนยูไม่ได้ไปเขาเรียกว่าติดไมยูฟ่าหรือว่าได้อันดับที่ดีกว่านี้ก็ไม่มีใครจะอยากมาเช่นเดียวกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงลินการ์ดเผยรูนี่ห้ามแข้งเด็กผีซื้อรถหรูมาอวดซะอย่างนั้น เมื่องานนี้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดที่หายหน้าหายตาไปนาน อดีตมิดฟิลด์ของแมนยูเปิดเผยบอกว่าเวนรูนี่กองหน้ารุ่นพี่ห้ามเป็นเด็กจากอะคาเดมี่หรือว่าบรรดาเด็กจากอะคาเดมี่ของสโมสรซื้อรถหรูหากยังเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ไม่เกิน 50 เกม เมื่อแข้งวัย 32 ปีรายนี้ที่ปัจจุบันนั้นเล่นให้กับทางด้านของ FC โซลในเกาหลีใต้เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกับรูนี่ในช่วงปี 2011 ถึง 2017 โดยในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับเดลี่เมลทางมหาเทพลินการ์ดก็ถูกถามถึงเรื่องดังกล่าวโดยเปิดเผยบอกว่ารูนี่นั้นต้องการให้เขาและก็นักเตะจากอะคาเดมี่อยู่ในกรอบต่อไป เมื่อเราขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่คุณรู้หรือไม่เราต้องรู้จักสถานที่รู้จักเวลาที่เหมาะสมในการทำสิ่งต่างๆและอะไรทำนองนั้นแต่การทำลายวัฒนธรรมล่ะเราพยายามทำให้มันแกร่งขึ้นเราตอบสนองต่อความสำเร็จในครั้งนี้เรายิ้มเราหัวเราะและก็ชนะเกมนั่นคือวันธรรมดาที่เรียกว่าวัฒนธรรมที่ดีใช่ไหมล่ะเวนรูนี่บอกกับผมบอกว่าอย่าซื้อรถคันแรกจนกว่านายจะเล่นครบ 50 เกมแน่นอนว่า 50 เกมนั้นมาถึงและผมก็ขับทางด้านของแบรนด์โรเวอร์เข้าไปจอดซึ่งรูนี่ก็แบบว่านั่นใคร นายลงเล่นไปถึง50เกมแล้วหรือยังนั่นคือสิ่งที่ตัวผมยอมรับและผมเองก็ไม่เคยพยายามทำตัวโดดเด่นแน่นอนว่าบางครั้งถ้าคุณมีของอะไรดีๆมากมายคุณก็อยากจะโชว์มันแต่ช่างภาพจะตามผมและถ่ายรูปผมในรถทุกครั้งที่เราขับรถเข้ามาในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้มหาเทพลินการ์ดขอพูดหน่อยนะฮะช่วงนี้ว่างซะเหลือเกินไม่รู้จะทำอะไรขอโม้หน่อยก็แล้วกันเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้สื่ออ้างอาโมริมไม่คิดที่จะดึงแรชฟอร์ดกลับผีในครั้งนี้ซะอย่างนั้น โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมเดลิสตาร์สื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าบริเวณอาโมริมนายใหญ่ของแมนยูเองนั้นไม่คิดจะดึงมาคาแรชฟอร์ดกลับมาอยู่กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ตัวรุกทีมชาติอังกฤษนะฮะโดนปล่อยให้แอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งานในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาโดยทำไปแล้วมากถึง 4 แอสซิสต์จาก 9 เกมให้กับสิงห์ผงาดพร้อมกับไปติดทีมชาติอังกฤษของโทมัสทูเคิลกันอีกครั้งในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่ทีมเปิดบ้านชนะแอลเบเนียไป 2-0 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยในขณะที่วิลล่าก็มีออปชั่นในการซื้อขาดแรชฟอร์ดนะฮะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์แต่ยังไม่มีแน่นอนนะว่าอูไนเอเมรี่นั้นจะตัดสินใจยังไงขณะที่สื่อแดนผู้ดีรายงานข่าวเลยนะว่าอาโมริมก็ไม่ได้มองแข้งไว้สิบแปดนี้ว่าอยู่ในแผนการนำทีมในช่วงซีซั่นหน้าโดยแรชฟอร์ดเติบโตมากับอะคาเดมี่ของแมนยูโดยลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้วมากถึง 426 เกมทุกรายการทำไป 138 ประตูกับอีก 64 แอสซิสต์คว้าแชมป์ร่วมกับสโมสรไปแล้วมากถึง 6 รายการในขณะนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแรชฟอร์ดกับพนักของแมนยูเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูสนใจใช่ไหมบาร์เซโลนาก็ยินดีจะขายราฟินญาแต่ว่าขอ100ล้านปอนด์นะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งบาร์เซโลนาพร้อมจะพิจารณาในเรื่องการจะปล่อยราฟินญากองกลางตัวเก่งออกจากด้านของทีมหากว่ามีข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์เข้ามาจากการรายงานข่าวของฟิชเชอร์เคสสื่อในของสเปนโดยแข้งในวัย 28 ปีรายนี้ถือเป็นนักเตะคนสำคัญภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกนะฮะในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้วมากถึง 27 ประตูกับอีก 20 แอสซิสต์จากการลงเล่น 42 นัดในทุกรายการช่วยทีมเป็นแชมป์ซุปเปอร์คัพสเปนไปแล้วและปัจจุบันในครั้งนี้นั้นก็ยังคงลุ้นแชมป์ทุกรายการทั้งหน้านำเป็นจ่าฝูงของลาลิก้าอยู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็อยู่ในรอบรองชนะเลิศโกปาเดอะเรย์ในครั้งนี้ โดยอย่างไรก็ตามช่วงที่ผ่านมามีการคาดเดาเรื่องของอนาคตนักเตะเนื่องจากว่าสถานการณ์ทางการเงินเจ้าบุญทุ่มไม่ได้คลี่คลาย 100% โดยมีแมนยูที่ถูกโยงให้ความสนใจในเวลานี้โดยจากการรายงานของสื่อแดนกระทิงระบุเลยนะว่าบาร์เซโลนายินดีที่จะขายราฟินญาออกมามีข้อเสนอแต่ว่าอยู่ในระดับ110ล้านยูโรหรือประมาณ101ล้านปอนด์เข้ามาก่อนหน้านี้ราฟินญาได้ออกมาเปิดเผยเคยคิดจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วหลังผลงานน่าผิดหวังและมีการเรียกร้องให้ย้ายไปก่อนที่ฮันซี่ฟลิกนะฮะจะเข้ามาพูดคุยเรียกความมั่นใจกลับมาในช่วงซีซั่นนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับของดีสตัมแนะแมนยูคว้าตัวฟริมปงเชื่อเหมาะกับระบบของอาโมริม 100% โดยฟริมปงวัย 24 ปีผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะฮะกับเลเวอร์คูเซ่นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในครั้งนี้โดยหลังจากที่ย้ายจากทางด้านของเชลติกมาอยู่กับทีมห้างขายยาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี 2021 ก็กลายมาเป็นตัวหลักของทีมได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เรียกว่าดีที่สุดในบุนเดสลีกาไปเป็นที่เรียบร้อยโดยผลงานในฤดูกาลนี้จัดว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากหลังทำไปแล้วมากถึง 4 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงสนาม 40 เกมรวมทุกรายการโดยจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้เจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายของบรรดายักษ์ใหญ่ของยุโรปหลายทีมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เรอัลมาดริดและก็บาเยิร์นมิวนิกที่ต้องการจะดึงตัวไปเสริมทัพแต่ว่าล่าสุดยาฟสตัมอดีตกองหลังปีศาจแดงชุดทริปเปิลแชมป์ช่วงปี 1998 ถึงปี 1999 ออกมาสนับสนุนให้แมนยูเองนั้นรีบดำเนินการดึงตัวฟริมปงไปร่วมทีมโดยด่วนเพราะเชื่อว่าแบ็คขวารายนี้จะเข้ากับระบบการทำทีมของบริเวณอาโมริมกุนซือคนปัจจุบันในครั้งนี้อย่างแน่นอนโดยสตัมได้กล่าวถึงแข้งรุ่นน้องร่วมชาติรายนี้บอกว่าเฮ้ยเจเรมี่ฟิมปงสามารถลงเล่นได้หมดทางริมเส้นด้านขวาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปีกวิงแบ็กหรือว่าฟูลแบ็กเขามีความเร็วและก็เล่นเกมบุกได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถทำประตูได้รวมไปถึงยังผ่านบอลทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมในครั้งนี้ได้อีกด้วยผมคิดว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจสำหรับแมนยูเขาจะเข้ากับระบบการเล่นของทีมทางฝั่งขวาได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังเป็นปัญหาของทีมในเวลานี้ก็คืออาจจะยังไม่ต้องการนักเตะชาวดัชเข้ามาเสริมทีมแต่ผมบอกได้เลยนะว่าเขาจะเป็นนักเตะที่เต็มไปด้วยคุณภาพและก็พลังกายเหลือล้นและก็ยังคงมีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆในลีกที่แข็งแกร่งอย่างบุนเดสลีกาผมเชื่อได้เลยนะว่าเขาจะเข้ากับระบบของแมนยูในเวลานี้ได้เป็นอย่างดีทั้งนี้ฟิมปงยังคงมีสัญญาเหลืออยู่กับเรเวอร์คูเซ่นถึงปี 2028 จากการต่อสัญญาครั้งล่าสุดเมื่อปี 2023 และมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ 35 ล้านปอนด์หรือราว 1,531 ล้านบาทเท่านั้น โดยเจ้าตัวมีสิทธิ์มีสถิติในการลงเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นทั้งสิ้น 182 นัดรวมทุกรายการทำไป 29 ประตูกับอีก 40 แอสซิสต์ถือว่าเป็นหนึ่งในการสำคัญที่ช่วยให้เลเวอร์คูเซ่นนั้นคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้เป็นสมัยแรกเมื่อฤดูกาล 2023 และก็ยังเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้แบบไร้พ่ายในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง ที่นี่ครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ